สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดหมี่สีชมพูโบราณ เมนูนี้ใครเคยทานกันบ้างคะตอนเด็กๆวันนี้เจ๊ละอยากย้อนวัยกันสักหน่อย แถมยังอร่อยและทำง่ายมากทำให้เด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่บ้านทานก็อร่อยกันทั้งบ้านเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป จากนั้นก็ค่อยๆเทไข่ที่เราตีไว้ลงไปค่ะ เมื่อเริ่มสุกแล้วก็พลิกอีกด้านให้โดนความร้อนและสุกดีเลยค่ะ จากนั้นนำขึ้นไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปอีกครั้ง รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่อยๆใส่เต้าหู้ลงไป และนำลงไปทอดให้สุก เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสวยเลยค่ะ เมื่อสุกดีแล้วเนี่ยตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้กระเทียมของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมได้เลย เมื่อกระเทียมของเราส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่ซอสแดงลงไปค่ะ หรือหาซื้อไม่ได้ก็ใส่เป็นซอสมะเขือเทศแทนกันก็ได้นะ ตามด้วยน้ำมะขาม น้ำปลา น้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่ลงไปเดือดดีแล้วค่อยๆใส่เส้นหมี่ที่แช่น้ำไว้ลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลย จากนั้นก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เส้นหมี่ของเราเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูตามชื่อเมนูเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วเนี่ยใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้ลงไป จากนั้นผัดที่ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่ถั่วงอกลงไป ตามด้วยใบกุ้ยช่าย คลุกเคล้าต่ออีกครั้งให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันดีแล้วก็ยกลงเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดหมี่สีชมพูโบราณ เสิร์ฟคู่กับเครื่องเคียงตามชอบ มีไข่โรยด้านบน ถั่วงอกเอยแคบหมูด้วยคือดีงามมาก ใครที่ชอบทานตอนเด็กๆก็ต้อง love แล้วล่ะค่ะ เมนูนี้หมี่ชมพูเส้นเหนียวนุ่ม ผัดเปรี้ยวหวานถึงเครื่อง เห็นแบบนี้คือต้องรีบไปทำตามกันให้ได้นะคะ เมนูนี้ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ